ฮะ อาคินทำหายหรือเปล่าคะ
อันนี้เปล่า
อะไรล่ะ
นี่มีอันนี้เปล่า มี เกลือกินอาหาร
แล้วนี่เดี๋ยวบอกมาม่าสิอันนี้ใครทำหาย อันนี้ใครทำหาย
แล้วนี่ ได้
เน่มันหายไปไหน อันเนี้ยสี่อันเนี่ย
นี่
มันมีหายไปอันนึงอยู่ไหน
ดูข้างล่างเปล่า
ฮะ
ดูข้างล่างเปล่า
แล้วใครทำหาย
พี่วิน
พี่วิน
ใช่
ไม่ใช่อาคินเหรอ
นี่พี่วิน
อาคินหรือเปล่า
น้องพี่วินแหละ
ฮะ
นี่พี่ทำหาย
โอ้ อะไรก็โทษพี่วิน อะไรก็โทษพี่วิน
มาด้วยคิน มัง
มองแล้ว
นี่ เอ้ย ที่ตด
ใครตด มาเป่ายิงใช่ไหม
เป่า
เป่ายิงชุบ
ยิง ซับ
อันนี้ใครชนะ
โอเค
เอาใหม่
เป่ายิง ซับ
อันนี้ใครชนะ
โอเค
<laughs> อาคินชนะตลอดเลยเหรอคะ